สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้พบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ กับคุณครูอ้อมค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะให้นักเรียนหยิบวิชาคณิตศาสตร์ที่เป็นแบบฝึกหัดขึ้นมาได้เลยนะคะ พร้อมกับเปิดไปในหน้าที่ 54 นะคะ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเลย และอย่าลืมเตรียมดินสอและยางลบเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าเปิดเจอแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ ถ้าเปิดมาเจอหน้า 54 หน้านี้เตรียมดินสอเลยนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงวิธีหาผลลบต่อไปนี้โดยใช้ตารางหลักนั่นเองนะคะ เขียนไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ข้อที่ 1 273 ลบ 110 หลักร้อยคือเลข 2 หลัก 10 คือเลข 7 และหลักหน่วยคือเลข 3 รวมเป็น 273 นะคะ ลบด้วย 110 นั่นเอง 1 อยู่ในหลักร้อยมีค่า 100 1 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 10 และ 0 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 0 กลายเป็น 110 นะคะ ทีนี้เรานำ 3 ลบจากหลักหน่วยก่อนนะคะ เวลาลบทุกครั้งหรือบวกทุกครั้งเราจะต้องเริ่มที่หลักหน่วยก่อนเสมอนะคะจำไว้เลยว่าต้องเริ่มที่หลักหน่วยก่อนเสมอ เรามาลบกันเลยนะคะ3ลบ0เหลือเท่าไหร่คะ3ลบ0เหลือ 3 นั่นเองนะคะ เพราะว่า 3 มีค่ามาลบกับไม่มีค่าจะเหลือเท่าเดิมนะคะ ต่อมาหลัก10 7ลบ1เหลือ 6 นั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาลบหลักร้อย2ลบ1เหลือ 1 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 163 นั่นเอง ให้นักเรียนตอบเป็นเลขไทยนะคะ 163 ต่อมาเรามาดูข้อ 2 ข้อ 2 ก็คือ 397 ลบด้วย 126 เขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่ทันอย่าลืม stop วิดีโอเอาไว้นะคะ ต่อมา700อ๋อขอโทษค่ะ7ลบ6เหลือเท่าไหร่คะ7ลบ6เหลือ 1 นั่นเองนะคะ7ลบ6เหลือ 1 ต่อมาหลัก10 9ลบ2เหลือเท่าไหร่คะ มีอยู่ 2 นับไปให้ถึง 9 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 นับได้กี่นิ้วคะนักเรียน นับได้ 7 นิ้ว นับได้ 7 นิ้วนะคะ ต่อมา3ลบ1เหลืออะไรคะ เหลือ 2 นั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบ 271 นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 588 ลบ 204 588 ลบ 204 เขียนแบบนี้นะคะ เรามาลบกันเลย 8 ลบ 4 เหลือ 4 นั่นเอง 8 ลบ 0 เหลือ 8 และ 5 ลบ 2 เหลือ 3 นะคะ ข้อนี้ตอบ 384 นั่นเอง เก่งมากเลย เปิดหน้า 55 เลยค่ะ ต่อมานะคะ เปิดที่หน้า 55 แล้วใช่ไหมคะ เปิดหน้า 55 เรามาเริ่มกันเลย ข้อที่ 4 นะคะ 669 ลบ 542 ถ้านักเรียนเขียนแบบวิธีตารางหลักถูกแล้วให้นักเรียนเขียนรอคุณครูได้เลยนะคะ 669 ลบ 542 9 ลบ 2 เหลือเท่าไหร่คะลูก เมื่อกี้เรานับกันไปแล้ว 2 นับไปที่ถึง 9 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 นักเรียนสามารถนำนิ้วขึ้นมาได้เลยนะคะ เหลือ 7 นั่นเอง ต่อมา 6 ลบ 4 มีอยู่ 4 แล้วนับไปให้ถึงเลข 6 ชูนิ้วขึ้นมาได้เลย 4 แล้ว 5 6 เหลือนับได้กี่นิ้วคะ นับได้ 2 นิ้ว คือ 2 นั่นเอง ต่อมา 6 ลบ 5 เหลือเท่าไหร่คะ 6 ลบ 5 เหลือ 1 นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 127 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 4 ตอบ 127 ต่อมาเรามาดูข้อที่ 5 786 ลบ 350 นะคะ หลักร้อยคือ 7 หลัก 10 คือ 8 และหลักหน่วยคือ 6 เป็น 786 นะคะ ลบด้วย 350 3 อยู่ในหลักร้อย 5 อยู่ในหลัก 10 และ 0 อยู่ในหลักหน่วยนั่นเอง เอามาลบกัน 6 ลบ 0 เหลือ 6 ได้ไหมคะ หลัก 10 8 ลบ 5 เหลือ 3 7 ลบ 3 เหลือ 4 นั่นเอง ข้อนี้ตอบ 436 นะคะ ไม่ยากเลยเนาะ การลบแบบตารางหลักนะคะ เพราะว่าการบวกเราก็เคยบวกกันมาแล้วเนาะ ต่อมาข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ ทำไปพร้อมๆกับคุณครูก็คือ 958 ลบ 417 นั่นเอง หลักร้อยคือ 958 ลบ 417 นะคะ 417 8ลบ7เหลือ ง่ายมากเลย8ลบ7เหลือ1 5ลบ1เหลือ มีอยู่5ชูนิ้วขึ้นมาได้เลยหักออกไป1เหลือ4นิ้วนั่นเอง ต่อมา9ลบ4เหลือ 5นั่นเอง ข้อสุดท้ายตอบ4ขอโทษค่ะ541นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเสร็จแล้ววันนี้เราทำไปพร้อมๆกันถูกต้องไหมคะ และวันนี้คุณครูก็จะมีให้นักเรียนได้ฝึกคิดอีกนะคะ ให้ฝึกคิดอีก นักเรียนเปิดไปหน้า56ได้เลย เปิดไปในหน้า56วิธีนี้เป็นแบบวิธีลัดนะคะ เป็นแบบวิธีลัดให้นักเรียนได้ฝึกคิดบ้างนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกคิดบ้าง ค่อยๆทำนะคะ อาจจะทำในวันพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีวิชาคณิตศาสตร์ถูกต้องไหมคะ วันนี้ให้ไปเป็นหน้า56หนึ่งหน้านะคะ หรือนักเรียนจะพักไว้ทำตอนเวลาว่างก็ได้นะคะ ให้หนึ่งหน้าแนวคิดแบบวิธีลัดนะคะ แนวคิดแบบวิธีลัด ให้ไปเลย10ข้อวันนี้ค่อยๆทำนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วไม่ว่าจะเป็นทำเสร็จในวันพรุ่งนี้หรือทำเสร็จตอนไหนให้นักเรียนส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูประจำชั้นของห้องตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพุธนะคะ สวัสดีค่ะ